พี่น้องครับ คันอยู่ในบ้านก็เห็นด่านแดนไกลได้คือกันครับ คันไปหามเฮียนก็มีความรู้มาต่อยอดของการทำการเกษตรในครัวเรือน สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซ สิพาพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ มาชมไผ่ซางหม่น ปลูกไว้ สิบลำครับห้าปีผ่านไปตอนนี้แตกเป็นกอเป็นกอขึ้นมานี่ครับพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับ นี่คือไผ่ซางหม่น อายุ กอนี่ได้ สี่ห้าปีนะครับพี่น้องครับหนุ่มโพไซปลูกไว้สิบลำ กลายเป็นสิบกอแต่ละกอพี่น้องสังเกตเบิ่งตอนนี้แตกแขนงเป็น สิบ สิบลำในหนึ่งกอ จากหนอเดียวครับภายในห้าปี เพิ่นจะเริ่มออกหนอ ประมาณสองปีแรกนะครับแตกหนอกอแหนงสังเกตว่า ลำจะใหญ่ครับพี่น้องแต่ละป่องละป่องนี่ เกือบฟุตเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังคือว่า จริงๆเลยผมหนุ่มพ่อใส่ว่าเป็น ไผ่ซางแต่หม่น นะครับสีหม่น เพิ่นถึงเอิ้นว่าไผ่ซางหม่น น้ำบ่ไหลแหนงบ่ไหลครับพี่น้องเน้นประโยชน์จากการใส่ลำ ลำใหญ่หัวหน่อยเนื้อหลาย น้ำบ่ค่อยมี นะครับ ใส่ประโยชน์จากลำเนี่ยถือว่าเป็นไม้ใช้สอยในครัวเรือนนี่ ได้อย่าง มีคุณค่านะครับของการใส่ประโยชน์จากลำจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ ปีนี้ นอออกหลายแล้วครับ ย่างกอนี่ เกือบสิบลำครับพี่น้อง เพิ่นแตกนอนี่เกือบสิบนอ อ่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ อ่าให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ครับนี่คือไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ซางหม่น สี่ห้าปีผ่านไป อ่า ออกนอ กอแหนง กลายเป็นไผ่ลำใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ สูงเร็ว เขียวสะอุ่มซุ่มเย็นครับ นี่ครับ เป็นการเพิ่มออกซิเจนในบริเวณครัวเรือนได้เป็นอย่างดี เป็นแนวป้องกันลมเวลาพายุมาได้เป็นอย่างดี ใส่ประโยชน์จากลำของการปลูกไผ่ กะคุ้มค่านะครับ ใส่ประโยชน์จากนอของการ แกงประกอบอาหารกะคุ้มทุนครับ แต่ว่าไผ่ซางหม่นคือว่าครับเนื้อหลาย อ่าถ้า นอบ่อ่อนอีหลีบ่แนะนำให้นำไปประกอบอาหารในพี่น้องเด้อเพราะว่าหยัง ค่อนข้างที่จะมีเส้นใยนี่หลายนะครับ ซางหม่น ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ครับโดยส่วนตัวหนุ่มโพไซเสือวางสัน โดยเฉพาะทางเหนืออีสานก็ปลูกได้ปลูกง่าย นะครับ ใส่ประโยชน์จากลำกะ คุ้ม นี่ครับ ออกหน่อกอแหนงแต่ละปีนี่ปีละสิบ ปีละสิบลำโดยเฉลี่ยแต่ละกอนะครับ อ่าหลายๆปี จากสิบปีนี่ว่าจาก แต่ละปีนี่ปีละสิบลำสิบปีเป็นร้อยได้ครับ อ่าเป็นกอใหญ่ขึ้นมาได้ แสดงว่าการใส่ประโยชน์จากลำนี่คุ้มค่า นะครับ นะครับนี่คือไผ่ซางหม่น ลำใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับสังเกตแต่ละป่องนี่ เฮ็ดเถียงเฮ็ดเฮือนน้อยได้เลยครับ อืม หมอดบ่ค่อยเจาะนำ จากการที่หนุ่มโพไซได้เอาไป เอาไปดามเสาเถียงเนี่ยโอ้ได้การอยู่นะครับ นี่ครับแหนงบ่หลายใส่ประโยชน์ได้จริง มาพาพี่น้องมาเบิ่งทั้งพี่ต่อครับตอนนี้ นี่คือกอแรกนะครับ โซนทั้งพี่ ก็สิเป็นไผ่ซางหม่นคือกันครับ สอง สาม สี่กอผ่านไปแล้ว นี่ครับพี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับ ต้นจะสูงเลี้ยวเลยเนาะนะครับประมาณเป็นสิบเมตรพู้นละนะครับโดยโดยเฉลี่ยนะครับ มาเบิ่งว่ามี ต้นจักต้นจักกอนะครับมาเบิ่งน้ำกันครับ หนุ่มโพไซบ่มีความรู้เรื่องปลูกไผ่แต่แรกนะครับ กะ ใส่คู่รักผักจำกับฝังไว้นี่แหละครับบ่คิดว่าเพิ่นสิแตกนอกอแหนงประมาณนี้ ภูมิใจครับที่ได้มีลำไผ่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันในครอบครัว มื้อนี้ครับ กอนี่ปลูกไว้แหนงเดียวแหนงน้อยๆครับตอนนั้น น้อยกว่านี้ครับพี่น้อง สิซ้ำไดเอามาตอนนั้นคือ สิซ้ำนี่แหละนะครับ ซ้ำนี่ สี่ห้าปีผ่านไป เป็นสิบสิบลำเลยทีเดียวนะครับนี่สังเกต นี่ ปีนี้คันเนาะก้อนนี่ก็ได้อยู่ หนึ่งสองสาม สี่ นะครับสี่นอแล้วนอหน่อยนอใหญ่ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ปลูกไผ่ซางหม่นปลูกง่ายครับเจริญเติบโตได้ง่ายอยู่แพร่เร็วนะครับนี่ครับ มาน้องไม่เตยมาบนครับพี่ นี่ครับนี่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 ครับพี่น้องครับ นี่ก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับสองนอแล้วนี่กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วครับถ้าแกงนี่ซ้ำนี่น่าจะพอดีอยู่ครับนมพ่อใส่ว่า อันใหญ่กูนี่ก็คือจะเป็นจะเป็นหยาบๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าจะแกงใส่ประโยชน์จากลำ นำไปประกอบอาหาร น่าจะประมาณนี้น่าจะพอดีนะครับ ตอนนั้นนมโพใส่ตัดกับใหญ่กว่านี้อยู่รู้สึกว่าหยาบหยาบแน่นะครับ นี่ครับก็ ที่สี่ที่ห้าแล้ว นะครับ ก็น้อยๆนี่ เพิ่นก็ยังได้อยู่ สามสี่นออยู่นะครับมาทั้งพี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็ต่อมา อันนี้ผมแบบใส่ใจเนี่ยจักหน่อยนะครับฟาง
จาก นำมาประกอบอาหารนะครับหน่อเฮาก็นำมาต้มนำมาแกงได้ตามวิธีบ้านเฮา แกงหน่อไม้ใส่ยานางใส่ผักขาใส่ผักขะแยงแล้วแต่เฮามักนะครับก็ถือว่า ได้ใช้ประโยชน์จากลำไผ่นี่หลาย นะครับ แนวหัว แนวลม แนวกันลม แนวกันฝุ่น ไผ่นี่ตอบโจทย์ของการ สร้าง พืชสีเขียวสร้างออกซิเจนในครัวเรือนในครอบครัว ในบริเวณแวดล้อมของบ้าน ได้เป็นอย่างดีครับ ผู้ใดคิดจะปลูกไผ่หนุ่มโพไซแนะนำนะครับ ลองเบิ่งครับ ไผ่ซางหม่น ลำสีใหญ่ครับ ปลูกง่าย โตไวภูมิต้านทานดี นะครับใช้ประโยชน์จากลำได้เต็มที่ เพราะว่า เนื้อหลาย หูหน่อยนะครับ อ่าลำปองนี่ แต่ละปองนี่ เกือบฟุตหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าบ่มันยี่สิบ เกือบสามสิบเซนพุ่นละ น้ำบ่หลายแหนงบ่หลายนะครับ เป็นลำไผ่ที่กอไผ่ที่สะอาด ต้นสูงลำใหญ่ ใส่ประโยชน์ใส่สอยในครัวเรือน เหมาะครับ ไผ่ซางหม่น พี่น้องสังเกตดีๆถ้าจะปลูกนี่หนุ่มโพไซแนะนำว่า เพื่อมันแตกกอนี่ตอนนั้นหนุ่มโพไซปลูกห่างกันประมาณ สองถึงสาม เมตร ถ้าจะให้ดีปลูกห่างกันจัก ห้าเมตรก็ดีนะพี่น้องเพราะว่า จะได้เพิ่งกระจอดกันแน่นอนการขยายพันธุ์นี่ ขุดเอาหนอครับไปปลูกหรือว่าใส่วิธีการตอนก็ดีครับ ใส่วิธีการตอนแต่ว่าหนุ่มโพไซตอนบ่ทันเป็นดอก แต่ว่าคิดว่าอยากขยายอยู่ นะครับ แต่ว่าพื้นที่สองไร่บริเวณนี้ก็ กับ ถ้าปลูกหลายก็ย่านเพิ่นหกขึ้นมาหลายนะครับก็เลยเอาจักสิบกอนี่แหละนะครับก็จะย้อนย้อนขยายไปเพราะว่าไกลกับ
ตั้งแต่เอาไผ่มาปลูกนี่มีความรู้สึกว่า
สายไฟแน่เขียว สะอุ่มซุ่มเย็นดีครับพี่น้องครับ อากาศก็ดีอากาศเย็น อ่าโอโซนบรรยากาศนี่จังซี่เลยครับ บ้านสวนเพราะฉะนั้นพืชสีเขียวเนี่ยเติมเต็มบรรยากาศเฮ็ดให้นาอยู่ คลายความร้อนลงไปได้หลายครับ การปลูกพืชปลูกไผ่ปลูกนอก้อแหนง ไม้ป่าไม้ผล นะครับ ไม้ อ่า ใส่สอย ปลูกป่าสามอย่างใส่ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกย่ามนี่ ประหยัดน้ำครับ ถ้าปลูกปลูกย่ามนี่เลยครับพี่น้อง ปลูกพืชหยังก็แล้วแต่โดยเฉพาะพืช ไม้ป่าไม้ผล ไม้ใจสอยปลูกย่ามนี่คุ้มครับ เราจะได้ ประหยัดในการดูแลเรื่องน้ำเพราะว่าย่ามฝนครับ อ่ากะคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮา ที่ติดตามรับชมเกี่ยวกับการปลูกไผ่ ซางหม่นของหนุ่มโพไซ นะครับแลกเปลี่ยนครับ หนุ่มโพไซเองกะใส่คู่รักพักจำมาชมบรรยากาศแลกเปลี่ยนของการปลูกไผ่
ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเนาะนะครับ จาก เอามาปลูกไว้ก็บ่คิดเพิ่นว่าสิเจริญเติบโตหลายปานนี้ สามสี่ ปีผ่านไปออกหน่อกอแหนง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณมือกล้องน้องใบเตยนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้าน สำบายดีทุกท่านครับผมหนุ่มโพไซขอกล่าวคำว่า คลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปชมวิธีการกันน้ำมันของพ่อผู้ใหญ่เล็ก บ้านชัยบาดาลนะพี่น้องเด้อจังหวัดลพบุรีจังพ้อกันครับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจะเดินทางแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ ได้ ลอง นำมาประกอบอาหารแล้วครับ รู้สึกว่า ถ้าเป็นหน่ออ่อนใช้ได้ครับ ด้วยเนื้อที่เพิ่นที่หนา เวลาเราเอามา ประกอบอาหารเอามาแกงเอามาต้ม เนื้อสิค่อนข้างหลายในจักหน่อยครับใยเพิ่นจะหลาย เพราะฉะนั้นการเน้นประโยชน์จากการใส่ลำนี่ น่าจะเหมาะสมกว่าของการ ปลูกไม้ ใส่สอยนะครับในบริเวณบ้านนะครับ นี่ครับ ซางหม่น วิธีการบำรุงดูแลรักษา บ่ยากครับพี่น้องครับ ง่ายๆก็คือ ห่มดิน ห่มดินไว้นะครับ ก็คือเอาฟางใบไม้ใบตอก นะครับมาห่มไว้เนี่ยนะว่าง่ายๆนี่ครับ ปุ๋ยหมัก ที่เป็น ใบไม้ใบตอกก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ก็จะมาห่มไว้เดี๋ยวนี้ เป็นดินเบิดแล้วครับ เป็นดินเบิดแล้วห่มฟางนำแน่ อ่ายามเพิ่นปงหน่อไม้หน่อไม้ปงยามนี้ก็ ยามฝนนี่ก็ได้การครับพี่น้อง นี่ครับ เหี่ยวขึ้นยาวแล้ว ลำจะใหญ่ อ่า สังเกตว่าแหนงบ่หลายดอกครับพี่น้องครับไผ่ซางหม่นแหนงบ่ค่อยหลาย นะครับ